ครับ ถ้าไม่อยู่ใน จ้ะมาถึงเวลาที่เราจะต้องปรับผิวนะครับล้างเรียบร้อยนะครับเรารื้อทุกจุดปากเพิ่งใส่เข้าไปประกอบเข้าไปครับอะไหล่ตรงใต้นี้ต้องต้องมีเปลี่ยนอีกชิ้นหนึ่งนะครับเครื่องมือเครื่องใช้ก็ประมาณนี้ครับอ่าเป็นหมวกของพี่มู่นะ กลุ่มเดียวกับพี่สิทธิ์นะครับพี่สิทธิ์พลังธรรมชาติอ่าแรมมาแล้วนะครับอันนี้คือของใหม่ครับเบิกมาเบิกมาเบิกมากับอีกใบหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเราจะทำพร้อมกันนะครับ แต่ก็ต้องทำทีละใบอยู่ดีอะแต่ขึ้นงานพร้อมๆกันนะครับ เคมีในการใช้ครับก็มีโซนไหนครับคัตแม็กศูนย์สี่ศูนย์หกครับโรตารี่ฟลายของลูเปสครับอาจจะต้องใช้กับเครื่องตัวนี้ตอนนี้เราเราอาจจะมี option เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับใบนี้จำเป็นที่จะต้องเตรียมใบขัดมาค่อนข้างเยอะและใบขัดเล็กๆเนี่ยจะเยอะมากเพราะว่าตามซอกครับมันมีความไม่เลี่ยมนะครับแล้วก็เตรียมมาเผื่อใบนู้นด้วยใบนู้นบอกเลยงานหนักเดี๋ยวพาไปดูนะครับ อุโนโพเทครับอีกตัวหนึ่งแล้วอาจจะจบที่เพรียวเดี๋ยวขอดูก่อนครับว่าความเป็นไปได้มันยังไงสุดท้ายครับมันจะต้อง calibrate ก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับผม การตั้ง position ของตัวนี้ก็ค่อนข้างสำคัญมากๆนะครับ หลักๆเลยคือน่าจะเป็นตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็คือการวางรอยต่อให้ตรงกัน แต่ดูนะ เดิมโรงงานนะครับ รอยต่อก็จะไม่ได้ตรงกันแบบเป๊ะๆอ่ะดูนะ ดูนะนี่ชัดเจนมากเห็นไหมรอยต่อไม่ตรง เพราะฉะนั้นครับ เราก็จะวางให้มีความใกล้เคียงมากที่สุดนะครับ หลักๆคือขา Air Wing ครับ พอเวลาเปิดหรือปิดต้องไม่ติดนะครับ เสร็จจบพร้อมส่งกลับครับผม Arai Rx เซเว่น วี นะครับ เป็นหมวกศูนย์มีมอกนะจ๊ะ ใบนี้เป็นของพี่มูครับ โอ้ โทษโทษโทษ ชื่อลายชื่อโจนาธานเรครับ เป็นหมวกลายนักแข่งครับ เป็นตัว replica ของในรายการทีมคาวาซากิของ ดับเบิลยู เอส บี เค นะครับ โจนาธานเรนะครับ อ่ะ คุณดูแล้วกัน ดูความเนี้ยบรอบๆก่อน ใบนี้เลี่ยมจริง เนี้ยบจริงนะครับ อืม ใบนี้เข้ามาทำโปรแกรม Full Detail ครับ และสั่งเบิกอะไรแรมชิ้นนี้จ้ะ สั่งเบิกชิ้นนี้นะจ๊ะ บอกเลยว่าคนที่เบิกอะไรแรมชิ้นนี้ของโจนาธานเลหมวกลายนี้อ่ะใจถึงมาก เพราะอะไรครับ เพราะว่าอย่างหนึ่งครับ หมวกไม่ได้เป็นหมวกที่เนี่ย มันไม่ได้เป็นหมวกแบบลายอะไรที่แบบคนสะสมได้เยอะอะไรเงี้ยพึงอยู่ครับ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เจองาน พรุ่งนี้เจองานหนักสองใบนี้นะครับ เขาเป็นหมวกที่อะไรก็เบิกได้น้อย กลุ่มลูกค้ากลุ่มคนเล่นก็จะน้อยหน่อย แต่ทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นล่ะ โจนาธานเลใบนี้ครับ เป็นของพี่มู่ครับ อยู่ในกลุ่มของพี่สิทธิ์นะครับ คือพี่มู่เนี่ย ผมไม่รู้ detail อะไรแกเลย แต่สิ่งที่ผมได้รับจากแกนะครับ มันคือความอยากทนุถนอมกับหมวกกันน็อกหนึ่งใบนะครับ ความ ความใส่ใจใน detail ครับ จริงๆแรมเขาแตกเนี่ยมันไม่ได้แตกเยอะนะ แตกงี้ แต่ขาจับ Air Wing ก็ลามไปด้วยแหละนะว่าว่าไม่ได้แหละ เพราะว่าคือถ้าเราตรงนี้กระแทกมาปุ๊บอะครับ และตรงจุดนี้ครับ มันก็เลยแตกไปด้วย มันหักไปด้วยครับ จ้ะ ชุดใหญ่บอกเลย ชุดเนี้ยมันเป็นชุดชุดที่พ่วงกัน มันก็คือเหมือนชุด Happy Meal ประมาณนั้นนะครับ อืม จ้ะ แต่ก็จบสวยผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วจบสวยเลี่ยมเนี้ยบกลับบ้านนะครับ ใช้งานกันอีกยาวๆ ตั้งต้นตั้งแต่การรื้อล้างครับ ตรวจสอบอะไร พอเราเจอปุ๊บ เราก็แจ้งกลับ แจ้งกลับปุ๊บ ลูกค้าก็เปลี่ยน อ่ะ ลูกค้าเปลี่ยนเสร็จปุ๊บทำยังไงต่อนะครับ รอครับ หมวกใบนี้อยู่กับเรา สี่สิบ วัน สี่สิบห้า วัน ห้าสิบ วัน เกือบ สอง เดือนนะครับ แต่วันนี้น้องได้กลับบ้านแล้ว น้องได้กลับไปหาพี่มูแล้วนะครับ ก็จบสวยนะครับ รื้อล้างเสร็จ พี ซี เอส T step ครับ และ Ceramic Coat ถึง T step ครับ ภายในครับ นำออกไป clean up ทุกตรงนะครับ ล้าง ล้างทั้ง shelf หมวก ล้างทั้ง เอ่อ ล้างยันโฟมอ่ะ เอางี้ดีกว่า คุณก็ดูในคลิปย้อนดูได้เลยนะครับ ว่าขั้นตอนการทำของเราเป็นแบบไหนนะครับ อะไรเสื่อมตรงไหนเราก็บอกลูกค้าก่อนนะครับ อ่า position shield ดีครับ ปิดสนิทดีครับ เขาค่อนข้างที่จะแบบเนียบๆอ่ะ อืม ดำเป็นดำครับ ขาวเป็นขาวนะครับ แดงก็ต้องเป็นแดง แล้วแดงต้องมีสอง แดงต้องมีสองอันด้วยนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ ก่อน ก่อนปิดจ็อบเราเทสทุกอย่างดีแล้วนะครับ อืม จบสวยๆครับ อยู่กับเราเกือบสองเดือนนะครับ ก็หมวกอยู่กับเราทุกใบครับ ก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยเสร็จแล้วครับ ถ้าไม่ใส่ถุงก็เข้าตู้ครับ แต่บางทีนะครับ ตู้มันเต็มนะครับนะตอนนี้คือเหลือว่างนะครับ แต่อันไหนที่นั่นนะอยู่นั้นนั่นนะคือเสร็จแล้ว นั่นนะคือของเสร็จแล้วคืออยู่ตรงนั้น ก็คือจะต้องใส่ไว้นะครับ ใส่ถุงไว้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตรงจุดนี้ครับ ก็จะเป็นส่วนที่รอคิวนะครับ จุดนี้คือ in process ครับ พรุ่งนี้มี ceramic coat หนึ่งใบครับ แล้วก็ พี ซี เอส two step เอ้ย T step สองใบครับ ของ rare ครับ นี่ replica ครับ เอ็ดเวิร์ด replica ครับนะครับฮากา rainbow ครับ ของ rare ครับนะงานหนักบอกเลยสองใบนี้งานหนักมันต้องฟุ้งกว่านี้นะครับ มันจะมันจะไปได้มากกว่านี้อีกสองใบนี้นะครับ จ้ะ โอเค งั้นมาที่หมวกพี่มูกัน จบสวยๆครับ เนียนๆใช้งานกันได้ดียาวๆนะครับ ใบนี้มีการขัดปัดผิวค่อนข้างโฟกัสครับ ค่อนข้างลึกครับ เพราะว่ามันจะมีบางจุดครับ แล้วจุดที่มันแล้วจุดที่มันแบบมันต้องเอาอะเออ มันจะมีแบบเนี่ยอย่างฟองน้ำขัดเราอะก็จะประมาณเนี้ย บอกเลยว่า บอกเลยว่านี่เกือบเป็นพระเอกละ ใบนี้นี่เนี้ยบขนาดนี้ได้เพราะว่าเครื่องนี้เลยนะ แล้วใช้เวลา พี ซี เอส ถึง สอง วันเลยนะ ที ที สองพันสิบเจ็ด อะใบนี้ หนึ่ง วันครับ ใบนี้ยังถือว่าไม่หนักมาก แต่ใบนั้นนะ มีทั้งคราบกาวร้อน มีโอ้โหทุกอย่าง เดี๋ยวคุณรอดูรีวิวได้เลย บอกเลยครับ ของจริง ของเด็ด เจ็บๆ บอกเลยนะครับ ใบนั้นอะโอเค จ้ะ เดี๋ยวตรวจสอบดูซิว่ามีรอยนิ้วมือไหม โอเค มีนิดหน่อยนะฮะ สีดำอะนะ เห็นอะไรได้ง่ายครับ เราสามารถทำทำให้เลี่ยมๆได้ทุกตรงเลย แต่มันจะมีอยู่ตรงนึงครับ ที่ไม่สามารถจะทำอะไรได้มาก อย่างเช่นแรมครับ แล้วก็ฝาข้างครับ มันจะไปติดในเรื่องของสีที่มันไม่ค่อยโอเค ตรงนี้เป็น Deep Scratch ครับทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ กินสีเข้าไปขนาดนี้นะ โอเค นอกนั้นก็เนียนๆครับ กริบๆครับ กริบแน่นะครับ รับหมวกไปดูได้เลยนะครับ ผมพยายามโฟกัสแบบทุกๆจุด เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีคราบอะไรนิดหน่อย เราโฟกัสในทุกๆจุดนะครับ แล้วก่อนกลับเดี๋ยวเราจะติดสติกเกอร์กลับไปให้ด้วยในทุกๆใบนะ เพราะว่ามันจะมี warranty หลังการขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Ceramic Coating หรือว่าเป็นโปรแกรมตั้งแต่โปรแกรม Full ขึ้นไปครับ มันจะมี Full Full Detail ครับ แล้วก็ Full Dimension นะครับ อืมจ้ะประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวนะ ขออีกนิดนึง โทษที โทษที อ๋อ โอเค ได้ละอ่ะงั้นเจ้า Arai Rx เซเว่น V โจนาธานเลใบนี้ผมขออนุญาตปิด job ไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ